สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปหนังสือดีๆที่น่าสนใจอีกเล่มหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Start With No หรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่ เขียนโดยคุณ Jim Camp ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจรจาต่อรองที่มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปี เคยช่วยงานกับบริษัทใหญ่ๆ อย่าง General Motors IBM ในการปิดดีลมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์มาแล้ว ก่อนอื่นเรามาดูหลักคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้กันก่อนครับ คนส่วนใหญ่มักเชื่อว่าการเจรจาต่อรองที่ดีที่สุดคือแบบ win-win ใช่ไหมครับ หรือคือทั้งสองฝ่ายยอมกันคนละนิดคนละหน่อย แล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการทั้งคู่ แต่ Jim Camp ผู้เขียนบอกว่าอย่าเพิ่งไปหลงกลกับคำว่า win-win เพราะส่วนใหญ่แล้วมันก็มักเป็นแค่ win-lose ที่แอบแฝงมา โดยอีกฝ่ายมักยอมให้อีกฝ่ายมากเกินไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนการซื้อกระเป๋าที่ตลาดนัดครับ ที่คิดว่าเราต่อรองได้ราคาดีแล้ว แต่จริงๆแล้วร้านค้าตั้งราคาสูงเกินจริงเผื่อไว้ก่อนแล้วครับ ผู้เขียนยังบอกว่าเราควรฝึกพูดคำว่าไม่ในระหว่างการเจรจาด้วย แทนที่จะรีบร้อนให้ได้คำตอบคำว่าใช่ และที่น่าแปลกใจก็คือเราควรกระตุ้นให้คู่เจรจาพูดว่าไม่ด้วยเช่นกันครับ เพราะนี่อาจจะช่วยเพิ่มอำนาจในการต่อรองของเราด้วย ทำไมการพูดว่าไม่ถึงมีพลังในการต่อรอง เพราะการพูดว่าไม่ช่วยป้องกันเราจาก2กับดักใหญ่ในการเจรจาครับ กับดักที่1คือกับดัก win-win ที่เราอาจจะไม่ได้ชนะจริงๆ เวลาที่เราตั้งเป้าว่าต้องให้ทุกฝ่ายชนะหรือ win-win มันทำให้เรามักจะรีบทำข้อตกลงที่เร็วเกินไป คิดแบบง่ายๆว่าเหมือนตอนเราซื้อของในห้างครับ ถ้าเรารีบร้อนเกินไป เราก็มักจะตัดสินใจซื้อเร็วๆ โดยไม่ได้เปรียบเทียบราคาให้ดีก่อน และมีเหตุผล 4 ข้อที่แนวคิด win-win อาจทำให้เราเสียเปรียบได้โดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 1 คือยอมถอยเกินจำเป็นครับ เวลาเราอยากให้ทุกคนสบายใจ เรามักจะยอมให้หรือถอยให้เยอะเกินไป เหมือนเวลาเรานัดเจอเพื่อนแล้วเพื่อนขอเปลี่ยนเวลา บางทีเราก็ยอมทั้งที่เราไม่สะดวก ข้อที่ 2 ยุติธรรมจริงหรือเปล่า สิ่งที่คนหนึ่งคิดว่ายุติธรรม อีกคนอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น เหมือนกับการแชร์บิลอาหารกันครับทั้งที่บางคนสั่งของแพงมาทาน แต่ก็อยากให้หารเท่ากัน ข้อที่ 3 การตัดสินใจด้วยอารมณ์ เวลาเราอยากให้ทุกคนมีความสุข เราอาจตัดสินใจตามความรู้สึกมากกว่าความจริง เช่นการช่วยเหลือเพื่อนที่มาขอยืมเงิน ทั้งที่เรารู้ว่าเราน่าจะไม่ได้เงินคืน และข้อที่ 4 ครับ รีบตกลงเร็วเกินไป การตกลงเร็วๆ อาจทำให้มีเงื่อนไขแอบแฝงที่เราไม่ได้พูดกันไว้ เหมือนซื้อบ้านมือสองแล้วรีบตกลงราคา แต่ไม่ได้คุยให้ชัดว่าใครจะซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย สุดท้ายก็มาทะเลาะกันทีหลังครับ และอีกประเด็นที่สำคัญคือพยายามให้ความสำคัญกับความเคารพไม่ใช่มิตรภาพ หลายคนพยายามทำตัวเป็นเพื่อนกับคู่เจรจา เพราะคิดว่าจะได้ข้อตกลงที่ดีกว่า แต่แคมป์ผู้เขียนเตือนว่า อย่าให้มิตรภาพมีอิทธิพลต่อการเจรจา เรามักยอมจ่ายแพงหรือยอมรับเงื่อนไขแย่ๆเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ แทนที่จะพยายามเป็นเพื่อนกัน ให้เน้นที่การให้ความเคารพและสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลจะดีกว่า เหมือนตอนที่เราเอารถไปซ่อมครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับช่าง แค่มีความเคารพซึ่งกันและกัน ตกลงกันด้วยเหตุและผล นั่นแหละครับจะทำให้งานออกมาดี หรือผลการเจรจาออกมาดีกว่า กับดักที่ 2 คืออันตรายจากการแสดงออกว่าอยากได้มากๆ การพูดว่าไม่จะช่วยป้องกันการแสดงออกว่าเราอยากได้สิ่งนั้นจากการเจรจานี้มากเกินไป ลองนึกภาพตอนที่เราไปต่อราคาของในตลาด ถ้าเราแสดงออกว่าอยากได้มาก แม่ค้าก็จะลดราคาให้น้อย แต่ถ้าเราทำเป็นเฉยๆ เหมือนพร้อมจะเดินออกจากร้านได้ทุกเมื่อ โอกาสต่อรองราคาได้ถูกลงก็จะมีมากขึ้น การรู้สึกว่าเราต้องการสิ่งนั้นมากๆ จะทำให้เราถอนตัวจากการเจรจาได้ยาก ซึ่งอาจทำให้เรายอมรับข้อเสนอที่ไม่ดีกับตัวเราเอง เช่นตอนที่เราสมัครงานแล้วกลัวว่าจะไม่ได้งาน ก็เลยยอมรับเงินเดือนที่ต่ำกว่าที่ควรจะได้ครับ และเรายังควรแยกแยะสิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่จำเป็นต้องได้ออกจากกัน ผู้เขียนแนะนำให้เราแยกให้ออกว่า อะไรคือสิ่งที่เราอยากได้ และอะไรคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องได้ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นมักจะเป็นแค่สิ่งที่แค่อยากได้ เราต้องยืดหยุ่นมากพอ และพร้อมจะเดินออกจากการเจรจาได้ทุกเมื่อถ้าเราไม่ได้ข้อตกลงที่ดี เหมือนตอนที่เราอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ครับ เราต้องถามตัวเองว่าจำเป็นจริงๆหรือเปล่า หรือแค่อยากได้ ถ้าแค่อยากได้เราก็สามารถรอโปรโมชั่นดีๆก่อน หรือหาร้านอื่นได้ไม่จำเป็นต้องซื้อเดี๋ยวนั้นในทันทีครับ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือการกำจัดสัญญาณที่แสดงว่าอยากได้ จากประสบการณ์ช้อปปิ้งที่ผ่านๆมา เรามักจะเห็นได้ว่าถ้าเราเดินเข้าร้านแล้วตื่นเต้นเกินไป พนักงานเขาก็จะรู้ครับว่าเราต้องการสินค้านั้นมากๆ และโอกาสที่จะได้ส่วนลดพิเศษก็จะน้อยลง ในประเด็นนี้ผู้เขียนแนะนำไว้ดังนี้ครับ 1 คือพูดช้าๆครับและเสียงไม่สูง 2 คือรักษาท่าทางที่ผ่อนคลาย ไม่มีท่าทางที่กระวนกระวายออกมา และสุดท้ายไม่ใช้คำพูดที่แสดงว่าอยากได้มาก ตัวอย่างเช่น ถ้าอยากให้เจ้านายขึ้นเงินเดือน แทนที่จะพูดว่า ผมอยากได้เงินเดือนขึ้น 10% ครับ เพราะที่ผ่านมาผมทำงานหนักมากๆเลย แต่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ ผมคิดว่าเราน่าจะพูดคุยเรื่องเงินเดือนกันนะครับ ผมอยากเสนอการปรับขึ้นสัก 15% ตอนนี้ผมมีข้อเสนอจากที่อื่นด้วย แต่ก็อยากอยู่ที่นี่ถ้าเงื่อนไขเหมาะสมกว่า และประเด็นสุดท้ายในเรื่องนี้ก็คืออย่าลงทุนกับการเจรจามากเกินไป ผู้เขียนแนะนำให้เราจำกัดทรัพยากรที่เราใช้ลงไปในการเจรจาครับ ทั้งเรื่องเงิน เวลา พลังงาน และอารมณ์ พอยิ่งลงทุนไปมาก เราก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องได้ข้อตกลงกลับมา แม้เงื่อนไขนั้นอาจจะไม่ดีอย่างที่เราต้องการ เช่นถ้าเราขับรถไปไกลมากเพื่อดูสินค้าชิ้นหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าต้องซื้อมันกลับมาให้ได้ ไม่งั้นจะเสียเวลาเปล่า ซึ่งทำให้อำนาจการต่อรองของเราลดลง ก่อนเริ่มเจรจาให้กำหนดขีดจำกัดไว้ล่วงหน้าเลยครับ เช่น ฉันจะใช้เวลาในการเจรจานี้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง หรือฉันจะไม่เดินทางไปพบมากกว่า 2 ครั้ง เพื่อไม่ให้เราติดกับดักนี้ ในเรื่องต่อมาครับคือการขอให้คู่เจรจาพูดคำว่าไม่ นอกจากเราจะพูดคำว่าไม่เองแล้ว ผู้เขียนยังแนะนำให้เราเชิญชวนให้คู่เจรจาพูดว่าไม่ด้วย อาจจะฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับ แต่การให้คู่เจรจาพูดว่าไม่มีประโยชน์หลายอย่างครับ ข้อที่ 1 แสดงว่าเราไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้น เมื่อเราบอกว่าคุณสามารถปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้นะ แสดงว่าเราไม่ได้สิ้นหวังที่จะปิดดีลนี้ ข้อที่ 2 เป็นการลดการป้องกันตัวของอีกฝ่าย การให้อิสระในการปฏิเสธทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจขึ้น ไม่รู้สึกว่าถูกกดดัน เหมือนตอนที่มีคนมาเสนอขายประกัน ถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะรู้สึกกดดันน้อยลง และเปิดใจฟังได้มากขึ้น และเปิดใจฟังได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่ 3 กระตุ้นให้คิดอย่างมีเหตุผล เมื่อคู่เจรจาไม่รู้สึกถูกบีบบังคับ พวกเขาจะประเมินข้อเสนอของเราอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เช่นเวลาที่เราจะซื้อบ้าน ถ้าเราบอกคนขายว่า ถ้าราคานี้ไม่ได้ผมเข้าใจนะครับ เขาจะคิดว่าเราไม่ได้กดดันและพิจารณาข้อเสนอของเราจริงจังมากขึ้นครับ และข้อที่ 4 เป็นการเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยต่อ หลายคนกลัวคำว่าไม่ เพราะคิดว่ามันจะเป็นการจบการเจรจาไปแล้ว แต่จริงๆแล้วคำว่าไม่เป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยที่ลึกซึ้งมากขึ้น สมมุติว่าเราต้องการเช่าคอนโด เราเสนอราคาเช่าที่ต่ำกว่าที่เจ้าของตั้งไว้ และบอกว่าถ้าราคานี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเจ้าของปฏิเสธเราจะได้รู้เหตุผล เช่นไม่ได้หรอกครับ เพราะค่าส่วนกลางมันแพงมาก ซึ่งเราก็จะได้ข้อมูลใหม่มาปรับข้อเสนอ เช่น งั้นถ้าผมจ่ายค่าส่วนกลางเองล่ะครับ จะเป็นยังไงบ้าง และในหนังสือเล่มนี้ยังมีเทคนิคการเจรจาอื่นๆที่น่าสนใจอีกครับ นอกจากเรื่องการพูดคำว่าไม่แล้ว ผู้เขียนยังแนะนำเทคนิคอื่นๆไว้อีกครับ เช่น ข้อที่ 1 กำหนดเป้าหมายของการเจรจาให้ชัดเจน ก่อนเริ่มเจรจาทุกครั้ง เราต้องรู้ว่าต้องการอะไรกันแน่ เป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนไปด้วย โดยผู้เขียนแนะนำไว้ 2 ข้อดังนี้ครับ 1. เขียนเป้าหมายที่แสดงประโยชน์ต่ออีกฝ่าย แทนที่จะบอกว่าฉันต้องการขายรถในราคา 500,000 บาท ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะช่วยให้ผู้ซื้อได้รถที่ดูแลอย่างดีในราคาที่คุ้มค่า ข้อที่ 2 เน้นที่พฤติกรรมครับไม่ใช่ผลลัพธ์ เราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ แต่เราควบคุมการกระทำของเราได้ แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าฉันจะขายบ้านให้ได้ 5 ล้านบาท ให้ตั้งเป้าว่าฉันจะนำเสนอข้อดีของบ้านอย่างชัดเจน และตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา เทคนิคที่ 2 คือการวางแผนเจรจาอย่างละเอียด ในข้อนี้ผู้เขียนแนะนำให้เราเตรียมประเด็นที่จะพูดคุยในแต่ละขั้นตอนของการเจรจาไว้ ซึ่งควรมีเรื่องเหล่านี้ครับ ข้อที่ 1 คือปัญหาที่อาจเกิดขึ้น หลายคนหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงปัญหา แต่การพูดถึงมันตรงๆ จะทำให้เราดูจริงใจและเป็นมืออาชีพ เช่นผมบอกตรงๆครับว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาเล็กน้อย แต่ได้ซ่อมแซมจนเรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่ 2 เป้าหมายในแต่ละขั้น ว่าเราต้องการให้อีกฝ่ายตัดสินใจอะไรในแต่ละขั้นตอน และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ครับคือขั้นตอนต่อไป ว่าหลังจากการพูดคุยครั้งนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ เพื่อลดความกำกวมและมีขั้นตอนต่อไปที่ชัดเจนครับ เทคนิคที่ 3 หาคนที่มีอำนาจการตัดสินใจจริงๆ บางครั้งเราอาจเสียเวลาเจรจากับคนที่ไม่มีอำนาจการตัดสินใจ ในเรื่องนี้ผู้เขียนเรียกคนเหล่านี้ว่าผู้ปิดกั้น ถ้าเป็นไปได้ให้พยายามติดต่อกับคนที่มีอำนาจสูงสุดก่อน และถ้าต้องคุยกับคนระดับล่างลงมา ก็ให้ปฏิบัติกับพวกเขาด้วยความเคารพ เพราะพวกเขาอาจช่วยแนะนำเราให้รู้จักกับคนที่มีอำนาจการตัดสินใจจริงๆก็ได้ และเทคนิคที่ 4 ครับ ปล่อยวางความคาดหวังและข้อสันนิษฐานต่างๆ ในเรื่องนี้ผู้เขียนเสนอให้เราปล่อยวางทั้งความคาดหวัง และข้อสันนิษฐานก่อนเริ่มเจรจา เพราะมันสามารถบิดเบือนวิธีการประเมินสถานการณ์ของเรา ในการปล่อยวางความคาดหวังมีหลักคิดดังนี้ครับ ความคาดหวังทางด้านบวกและด้านลบสามารถทำลายการเจรจาของเราได้ และถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีความคาดหวังมากเกินไป ให้พักจากการเจรจาสักพักครับ และในเรื่องของการปล่อยวางข้อสันนิษฐานมีหลักคิดดังนี้ครับ ข้อสันนิษฐานที่ผิดอาจทำให้เราเข้าใจเจตนาของคนอื่นผิด และนำไปสู่ข้อสรุปที่ผิดพลาดได้ ให้พยายามทำการวิจัยหรือเตรียมข้อมูลให้มาก และอย่าสันนิษฐานอะไรจนกว่าจะยืนยันสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยหลักฐานจริงๆ รวมถึงจดบันทึกระหว่างเจรจาด้วย เพื่อให้เราฟังได้ดีขึ้น และไม่หลงทางด้วยความคิดที่มีอคติ และเทคนิคสุดท้ายครับ คือมุ่งเน้นที่ความต้องการของคู่เจรจา อำนาจต่อรองของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเราโฟกัสที่ความต้องการและสถานการณ์ของอีกฝ่าย การทำให้การเจรจาเกี่ยวข้องกับความต้องการของอีกฝ่าย จะเป็นการเตือนพวกเขาว่าพวกเขาต้องการข้อตกลงนี้มากแค่ไหน สำหรับในเรื่องนี้มีหัวข้อที่ควรคำนึงดังนี้ครับ ข้อที่ 1 คือถามคำถาม ถามคำถามให้เยอะเพื่อเปิดประตูสู่การเจรจาของคู่เจรจาของเรา แต่ควรหลีกเลี่ยงคำถามที่ตอบได้ด้วยแค่ใช่หรือไม่ แต่ใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วยว่าใคร อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ทำไม และอย่างไรครับ และถามคำถามทีละคำถามและตั้งใจฟังคำตอบอย่างจริงจัง และอีกเรื่องที่สำคัญคือการควบคุมอารมณ์ของคู่เจรจา การเจรจาจะสำเร็จได้มากขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ในภาวะที่ใจเย็นอยู่ ถ้าคู่เจรจารู้สึกเชิงลบมากเกินไป ให้แสดงความเห็นอกเห็นใจในสถานการณ์ของเขา และถ้าคู่เจรจาใจร้อนหรือกระตือรือร้นมากเกินไป ให้ลดความตื่นเต้นของเขาลงมาครับ ด้วยคำเตือนหรือวาทศิลป์ที่เหมาะสม หนังสือ Start With No ของ Jim Camp พลิกความคิดเดิมๆเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองไป แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่ win-win และพยายามได้คำตอบคำว่าใช่เร็วๆ การเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่กลับเป็นวิธีที่ช่วยให้เราได้ข้อตกลงที่ดีกว่าเสมอ การพูดว่าไม่และการเชิญชวนให้คู่เจรจาพูดว่าไม่ด้วย แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ต้องการมาก ลดการป้องกันตัวของอีกฝ่ายได้ด้วย และช่วยส่งเสริมการคิดอย่างมีเหตุมีผล และเปิดโอกาสให้มีการได้พูดคุยเพิ่มเติม ผมแนะนำให้ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ในการเจรจาครั้งต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองเงินเดือน การซื้อของ การซื้อสินค้า การซื้อบ้าน หรือแม้แต่การตกลงแบ่งงานกับเพื่อนร่วมงาน และดูว่ามันจะช่วยให้คุณได้ข้อตกลงที่ดีขึ้นหรือเปล่าครับ พยายามจำไว้ว่าบางครั้งการกล้าพูดคำว่าไม่ ก็คือกุญแจสู่ความสำเร็จในการเจรจาต่อรองด้วยครับ วันนี้ผมNewVeerachaiก็ขอลาไปก่อนครับ พบกับการสรุปหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ครับในเวลา 7 โมงเช้าที่ช่อง YouTube แห่งนี้ครับ วันนี้ผมNewVeerachaiขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ